ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับในสปอย BERSERK อี พี ที่ เจ็ดสิบ ก่อนจะไปฟังบายสีสปอยนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบายสีสปอย BERSERK ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบ กันเลยดีกว่าครับ ที่หุบเขาสายหมอกดินแดนแห่งเอลฟ์ในตำนาน ที่เหล่าผู้ใหญ่ในหมู่บ้านหลายคนต่างห้ามปรามไม่ให้เฉียดเข้าไปใกล้ แต่โลซีนก็ได้มาถึงที่แห่งนี้จนได้ ภายหลังที่เธอหนีออกจากบ้านมา โดยมีเบเฮลิตของสะสมชิ้นสำคัญที่ติดตัวมาด้วย เธอหวังว่าจะได้พบครอบครัวเอลฟ์ของเธอ เหมือนกับพีครับ คนนอกคอก นิทานที่เธอชื่นชอบ เธอวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานในอาณาจักรแห่งภูต ที่ตอนนี้มีเธอเป็นเจ้าของ นั่นคือเรื่องราวเมื่อนานแสนนานมาแล้ว แต่ในตอนนี้โลซีนที่กำลังโกรธจัด นักรบดำที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในอาณาจักรของเธอให้พังพินาศลงจนหมดสิ้น บนท้องฟ้าแบบนี้ กัตไม่มีโอกาสที่จะหลบหลีกจากโลซีนได้เลย โลซีนที่กำลังพุ่งเข้าใส่กัตได้บอกกับกัตอย่างฉุนเฉียวว่า มนุษย์ไม่มีทางที่จะทำร้ายหรือฆ่าเอลฟ์ได้อย่างเด็ดขาด กัตพยายามหมุนตัวให้อยู่ในแนวตั้ง เพื่อให้ร่างกายอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะป้องกันตัวเองได้ โลซีนที่ตั้งท่าจะฆ่ากัตด้วยหนวดของเธอ ที่ตอนนี้มันได้แปรสภาพเป็นหนวดที่แข็งและแหลมคม เธอตั้งใจอย่างมากกับการโจมตีในครั้งนี้ กัตมองดูปลายหนวดที่พุ่งเข้ามาใส่เขาจนวินาทีสุดท้าย ก่อนที่มันจะแทงทะลุผ่านหัวของเขาไป ทันทีที่หนวดของโลซีนแทงเข้าเป้าหมายที่เธอตั้งใจไว้ โลซีนก็หัวเราะขึ้นอย่างดีใจ ใบหน้าของโลซีนดูสะใจและพอใจกับผลงานของตัวเองมาก แต่ใบหน้าแห่งความยินดีของโลซีนนั้นก็ต้องจางหายไป เมื่อเธอได้ตระหนักว่า กัตยังไม่ตาย เขาได้หันหัวหลบการโจมตีของเธอในวินาทีสุดท้าย ถึงหนวดของเธอจะแทงถูกกัต แต่มันก็ไม่ถูกในจุดที่สำคัญ หนวดที่แข็งและแหลมคมของโลซีนได้แทงทะลุแก้มผ่านช่องปากของกัตไป ซึ่งนั่นมันไม่เพียงพอที่จะหยุดกัตได้ สำหรับนักดาบหรือผู้ที่ใช้อาวุธแล้ว ถ้าเท้าลอยจากพื้น ผู้ใช้อาวุธจะไม่มีแรงยึดให้ออกอาวุธในมือได้ กัตได้ใช้ปากของเขากัดหนวดที่แข็งของโลซีนไว้ เพื่อให้เขาได้มีที่ยึดในการโจมตี เมื่อกัตมีที่ยึดแล้ว เขาก็ได้ฟาดดาบในมือใส่โลซีนในทันที ดาบของกัตได้ฟันผ่าร่างของเธอจนขาดออกเป็นสองส่วน โดยที่ร่างกายส่วนซ้ายของเธอได้ขาดออกจากลำตัว หนวดที่เป็นอาวุธของโลซีนที่ได้อ่อนตัวลง มันทำให้กัตหลุดออกจากพันธนาการ ที่เขาเองก็เต็มใจ กัตหลุดลอยไปในอากาศพร้อมกับดาบที่ยังกำอยู่ในมือ ก่อนที่ร่างของเขา จะล่วงลงสู่พื้นน้ำเบื้องล่าง แต่สำหรับโลซีนแล้ว เธอเองไม่อยากจะเชื่อว่า ทั้งหมดนี้จะเป็นความจริง เพราะว่าเธอเป็นถึงเอลฟ์แต่กลับต้องมาพ่ายแพ้ให้กับมนุษย์ แต่แล้วสามัญสำนึกเกี่ยวกับเอลฟ์ในความเชื่อของเธอก็ย้อนกลับมาอีกครั้ง มันคืออดีตที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเธอ ก่อนที่เธอจะมีปีก ร่างของกัตได้ล่วงลงสู่กลางพื้นน้ำ โดยที่ด้านหลังคือเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้ป่าลังไหมอยู่ โลซีนที่กำลังถลาล่วงลงพร้อมๆกับสำนึกของเธอ ที่กำลังหวนนึกถึงภายหลังที่เธอได้มาถึงหุบเขาสายหมอกแห่งนี้เป็นครั้งแรก นิทานของเอลหรือพีครับนั้นมันไม่มีอยู่จริง โลซีนในวัยเด็กพูดกับตัวเอง เพราะวันแล้ววันเล่าหลังจากที่เธอเฝ้ารอการมาของเอล ที่ริมบึงน้ำใหญ่ในหุบเขาสายหมอก แสงเดียวที่เธอพบเจอ ก็คือหิ่งห้อยในยามค่ำคืน วันเวลาที่เธออยู่ที่ริมบึงน้ำนั่น มันทำให้เธอได้ค้นพบกับความจริงอะไรบางอย่าง นั่นก็คือ เรื่องของเอลหรือนิทานพีครับอะไรเหล่านี้ มันไม่มีอยู่จริง ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนลึกในใจของโลซีนเองก็ดูจะรู้ดี ว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่มีจริงตั้งแต่แรกแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ยังอยากมา จนต่อมาพ่อกับแม่ของเธอก็ออกตามหาเธอจนพบ พีครับที่หลงทาง และค้นหาในสิ่งที่เขาเองก็มีอยู่แล้ว โลซีนตอนนั้นเองก็เช่นกัน จริงๆแล้วสิ่งที่เธอออกตามหา อาจไม่ใช่เอลหรือพูด เธออาจกำลังมองหาที่อยู่ของเธอ ที่ที่เธออยู่แล้วมีความสุข และไร้เงาบนหน้าต่าง เพราะเรื่องราวที่มีความสุขและสนุกนั้น มักเกิดขึ้นที่นอกบ้านเสมอ แม่ได้เรียกชื่อของโลซีนอย่างดีใจ แม่ได้เข้ามาสวมกอดเธอด้วยความรักที่เห็นโลซีนยังปลอดภัยดี คำถามหนึ่งได้ผุดขึ้นในใจของเธอในทันที ว่าทำไมแม่ของเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ แต่พ่อของโลซีนที่ปรากฏตัวขึ้น เขาได้ตรงเข้ามาพร้อมกับกำปั้นที่ชกไปที่ใบหน้าของเธอ แม่ได้ห้ามพ่อและขอร้องให้พ่อหยุดลงมือกับโลซีน พ่อได้ต่อว่าดุด่าเธอที่สร้างความวุ่นวายอย่างไม่รู้จบ การหายตัวไปของโลซีนมันทำให้พ่อและชาวบ้านทุกคนต้องวุ่นวายกับการตามหาเธอ จิลมองใบหน้าพ่อของเธออย่างไม่เข้าใจ ค่ำคืนนั้นก็เหมือนกับคืนนี้ ที่เดือนได้สว่างเต็มฟ้า พ่อได้พูดและมองหน้าของโรซีนอย่างคับแค้นและอัดอั้นตันใจ ในตอนนั้นความรู้สึกต่างๆมากมายได้พรั่งพรูออกมาพร้อมกับคำพูดของพ่อ เขารู้สึกละอายต่อชาวบ้านที่ต้องช่วยกันออกตามหาเธอเพียงเพราะเหตุผลเรื่องเอลฟ์ที่ไร้สาระของโรซีน ผลผลิตที่ต้องเลื่อนออกไปเพราะเวลาที่เสียไปกับการตามหาเด็กที่หนีออกจากบ้านด้วยความคิดที่เพ้อเจ้อ พ่อได้จิกผมของโรซีนและตบหน้าเธอ พร้อมกับคำถามเกี่ยวกับเอลฟ์ที่เธอออกตามหา แต่คำถามหนึ่งที่เป็นสาเหตุของเงาบนหน้าต่าง ที่เธอมักเห็นอยู่บ่อยครั้งหลังจากที่เธอได้กลับมาถึงบ้านก็ได้ถูกถามขึ้น พ่อถามโรซีนถึงสาเหตุที่เธอต้องการต่อต้านและไม่เชื่อฟังเขา นั่นก็เพราะว่าเขาไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของโรซีนอย่างนั้นใช่หรือไม่ ทุกครั้งที่คำถามแบบนี้เกิดขึ้น เงาบนหน้าต่างก็จะเกิดตามมาทุกครั้งตั้งแต่ที่เธอยังเด็ก และในตอนนี้มันก็กำลังจะเกิดขึ้น ที่นี่ที่ดินแดนของเธอ ดินแดนที่เต็มไปด้วยความสุขและโลกแห่งจินตนาการ แม่ของโรซีนได้ขอร้องพ่อ แต่นั่นก็ยิ่งทำให้พ่อโกรธทุกคนมากยิ่งขึ้น พ่อได้ลงมือกับแม่ที่เข้าห้ามปราม ภาพของเงาที่ทอแสงฉาบบนหน้าต่างในยามที่เธอกลับบ้าน มันคือเหตุผลเดียวที่เธออยากอยู่นอกบ้านให้นานที่สุด และในตอนนี้มันก็ได้เกิดขึ้นที่นี่ โรซีนไม่ต้องการให้ภาพและเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นในดินแดนแห่งความฝันของเธอ ที่นี่ควรจะมีแต่เรื่องสนุกและความสุข เธอไม่ต้องการแบบนี้ เลือดที่ไหลออกมาจากปากของโรซีนได้หยดลงบนเบเฮลิต และนั่นก็คือจุดเริ่มต้น เรื่องราวและความทรงจำเกี่ยวกับปีกและดินแดนแห่งความฝันของโรซีนที่ได้แจ่มชัดขึ้น จนตอนนี้เธอก็ได้เข้าใจแล้วว่า เธอก็เหมือนกับผีครับที่ออกค้นหาบางอย่างที่ว่างเปล่า ความทรงจำที่แจ่มชัดว่าเธอเป็นสาวกและได้ปีกมาได้อย่างไร มันทำให้โรซีนขอโทษและขอการให้อภัยจากพ่อแม่ของเธออย่างเงียบๆ ก่อนที่ร่างของโรซีนจะร่วงตกลงมาที่ใต้ต้นไม้อันเหมือนบัลลังก์ของราชินี แพ็กกับจิลได้ตรงเข้ามาหาโรซีนในทันที โรซีนที่นอนหงายในร่างของมนุษย์โดยมีบาดแผลจากการต่อสู้กับกัตแพ็กมองดูร่างกายของโรซีนที่บาดเจ็บจนเกินเยียวยา โรซีนได้เอ่ยกับจิลอย่างช้าๆว่า ที่นี่ไม่มีเอลฟ์หรือถ้าจะพูดให้ถูกแล้วล่ะก็ เอลฟ์ที่ว่านั่นมันไม่มีอยู่จริง โรซีนได้เล่าว่า เธอได้รอคอยอยู่ที่นี่คนเดียวหลายต่อหลายวัน แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีเอลฟ์ออกมาให้เธอพบเห็นเลยแม้แต่ตัวเดียว เธอสรุปได้ว่าพีคับตาแดงและเอลฟ์แห่งหุบเขาสายหมอก เป็นเพียงนิทานของเด็กบางคนที่รู้สึกโดดเดี่ยวได้สร้างเรื่องแต่งขึ้นมา แพ็คได้บินไปอยู่ต่อหน้าของโรซีนพร้อมกับบอกโรซีนว่า ความเชื่อนี้มันมีอยู่จริง เพราะที่นี่เคยมีพวกของแพ็คได้อาศัยอยู่เมื่อนานมาแล้ว แต่อะไรเป็นสาเหตุให้พวกเขาต้องย้ายหนีไป แพ็คก็ยังหาคำตอบนั้นไม่ได้ โรซีนดูจะประหลาดใจกับคำพูดของพีคับ เอลฟ์นอกคอกในสายตาของเธอ เกี่ยวกับคำว่าพวกที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ จิลได้แนะนำแพ็คให้โรซีนรู้จักและรับรู้ว่า แพ็คก็คือเอลฟ์ตัวจริง จิลพูดพร้อมกับอุ้มแพ็คไว้ในมือ คำบอกเล่าของจิลทำให้โรซีนชงนใจเล็กน้อย เธอเอื้อมมือไปแตะที่ตัวแพ็คก่อนจะยิ้มออกมาอย่างดีใจ ที่สุดท้ายแล้ว เธอก็ได้พบเอลฟ์ตัวจริง ถึงจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายก็ตาม ขณะเดียวกัน กัตที่ตกลงไปในบึงน้ำก่อนหน้านี้ก็ได้โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำโรซีนดูจะมีความสุขมาก ที่รู้ว่าเอลฟ์ที่เธอเฝ้าฝันถึงมีอยู่จริง เธอยินดีกับจิลที่ได้พบกับเอลฟ์ โรซีนบอกกับจิลว่าการได้พบกับเอลฟ์จะทำให้จิลได้พบเจอแต่เรื่องดีๆจิลได้ร้องไห้ออกมา ในขณะที่ตาของโรซีนค่อยๆปิดลง แต่ทันใดนั้น กัตก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ถึงร่างกายที่บาดเจ็บจนแทบจะสิ้นเรี่ยวแรง แต่กัตก็มีแรงแค้นที่เป็นแรงผลักดันให้เขาได้ในเวลานี้ กัตได้เดินตรงเข้ามาหาโรซีนด้วยเจตนาเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือ การฆ่าพวกเหล่าสาวก แต่ทันทีที่กัตมาถึง จิลได้ขอร้องกัตว่าอย่าทำร้ายโรซีนอีกเลย เพราะโรซีนในตอนนี้เธออ่อนแอมากจากการบาดเจ็บ จนไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนตัวได้อีกแล้ว จิลได้พยายามอ้อนวอนกัตพร้อมถามถึงสาเหตุ ว่าทำไม กัตจึงเคียดแค้นโรซีนมากถึงขนาดนี้ กัตไม่ตอบคำถามนั้นของจิล เขาผลักจิลด้วยดาบให้ออกห่างจากตัวเขา จิลที่ถูกกัตผลักออกไป เธอไม่สามารถห้ามกัตได้เธอจึงร้องไห้ออกมาอย่างเสียใจ ที่ไม่สามารถปกป้องโรซีนเอาไว้ได้ กัตได้ยกดาบในมือขึ้นเพื่อจะฆ่าจิลที่นอนบาดเจ็บอยู่ต่อหน้าเขา แต่ก่อนที่กัตจะฟันดาบในมือใส่ร่างของโรซีน จิลได้ตรงเข้าห้ามกัตด้วยการเอาร่างกายของเธอปกป้องโรซีนไว้ การกระทำของจิวมันทำให้กัตลังเลที่จะลงดาบ แต่ทันใดนั้น กัตก็ต้องเซถลาไป พอมีลูกธนูดอกหนึ่งได้ปักเข้าที่สีข้างของเขา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความประหลาดใจให้กับแพ็คและจิวเป็นอย่างมาก และทั้งหมดต่างมองหาผู้ที่ยิงธนูดอกนี้ มันคือเซเพก เขาล้มลงนั่งกับพื้นเพราะแรงถีบของหน้าไม้ เซเพกหัวเราะอย่างดีใจ ที่เขาเป็นคนยิงหน้าไม้ถูกนักรบดำ มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาได้กลับเข้าสู่สนามรบอีกครั้ง จิวกับแพ็คต่างประหลาดใจมากที่เซเพกได้มาปรากฏตัวขึ้นที่นี่ แต่คำถามในใจของทั้งคู่ก็ดูจะได้คำตอบแล้ว เมื่อเซเพกได้ตะโกนรายงานถึงการพบตัวนักรบดำแก่กองทหารที่ติดตามเข้ามา ในมุมมองของเซเพกและกองทัพอัศวินโซ่ศักดิ์สิทธิ์นั้น ต่างมองว่ากัตกำลังจะฆ่าจิวและโลซีน เด็กสาวที่ไร้เดียงสาสองคน ฟาเนเซ่ได้สั่งให้พลธนูระดมยิงกัตในทันทีเพื่อช่วยเหลือเด็กสาวทั้งสอง กัตเจ็บใจตัวเองที่ไม่สามารถฆ่าโลซีนได้ด้วยมือของเขาเอง แต่ถ้าเขายังอยู่ที่นี่ต่อไป จิวก็อาจจะโดนลูกหลงจากธนูได้ กัตตัดใจแล้ววิ่งหายเข้าไปในความมืด โดยมีเหล่ากองอัศวินที่ยังคงไล่ตามหลังกัตไปติดๆ เซเพกที่เตรียมตัวจะวิ่งตามหลังกองทัพอัศวิน แต่เออร์ธานได้บอกกับเซเพกให้อยู่ที่นี่เพื่อดูแลเด็กๆ เออร์ธานที่เข้าใจว่าเซเพกได้เข้าร่วมเดินทางไล่ล่ากัตในครั้งนี้ ก็เพราะต้องการที่จะเข้าช่วยเหลือจิวบุตรสาวของตัวเอง เขาจึงอยากให้เซเพกได้อยู่กับจิว อีกทั้งเออร์ธานก็ไม่ต้องการให้เซเพกต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงมากกว่านี้ เซเพกขว้างหน้าไม้ในมือทิ้งอย่างไม่พอใจ หลังจากที่เออร์ธานได้เดินจากไป เจตนาของเซเพกเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมาช่วยเหลือจิว เขาต้องการเพียงสงครามและสนามรบเพียงเท่านั้น และดูเหมือนว่าสงครามที่เซเพกคิดฝันเอาไว้มันได้จบลงแล้ว จิวมองพ่อของเธออย่างอดสู แต่ทันใดนั้น โลซีนก็ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง เวลาชีวิตที่เหลือน้อยของเธอ ทำให้มุมมองในวัยเด็กเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ได้กลับมาอีกครั้ง เซเพกตกใจมากที่เห็นโลซีนในร่างของเอลฟ์ โลซีนที่ได้ตื่นขึ้นและอยู่ในภวังค์ของวัยเด็ก การเล่นเป็นเอลฟ์ของเธอได้จบลงแล้ว และถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้าน เธอสยายปีกของเธอออกพร้อมกับบินสูงขึ้นไปในอากาศ ในขณะที่แพ็กกับจิวได้เข้าหยุดเซเพกไว้ไม่ให้ยิงหน้าไม้ใส่โลซีน บนท้องฟ้าในเวลานี้ โลซีนได้บินออกมาอย่างไร้จุดหมาย โดยสามัญสำนึกเดียวของเธอก็คือบ้าน เรื่องสนุกสนุกที่เกิดขึ้นนอกบ้าน ต้องจบลงหลังจากพระอาทิตย์ตกดิน ในเวลากลางคืนแบบนี้ ถ้าเธอยังไม่กลับบ้าน พ่อและแม่ของเธอก็คงกำลังเป็นห่วง ในห้วงคำนึงคิดของเธอ เธอมองเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ยืนเกาะหน้าต่าง และเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่างอยู่ หน้าต่างที่ครั้งหนึ่งมันเคยฉาบทาไปด้วยเงา แห่งความรุนแรงและความเกลียดชัง แต่วันนี้เธอกลับคิดถึงหน้าต่าง และเงานั้นอย่างจับใจ แต่ในระหว่างที่เธอกำลังบินอยู่นั้น เธอก็รู้สึกได้ว่า ตัวของเธอกำลังหิว หลังจากที่เล่นสนุกกลับมาและได้กินอาหารฝีมือแม่ของเธอก็คงจะดีไม่น้อย เธออดนึกไม่ได้ว่า ข้าวเย็นที่บ้านวันนี้ แม่ทำอะไรไว้รอเธอ บาดแผลที่สาหัสของโลซีนทำให้เธอเสียชีวิตหลังจากที่เธอบินออกมาจากจิวเพียงไม่กี่นาที ร่างของเธอค่อยๆล่วงลงสู่พื้นดิน ที่นั่นมันเป็นเนินเล็กๆ เหมือนกับเนินที่พีครับเคยนั่งร้องไห้เพื่อหาทางกลับบ้านที่ไม่มีอยู่อีกแล้วของเขา เรื่องราวของพีครับจบลงด้วยการที่ความสุขที่แท้จริงของเขา ก็คือครอบครัวที่แท้จริง ที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง นั่นทำให้เขารู้สึกอ้างว้างและเสียใจไปตลอดกาล ความคิดสุดท้ายของโลซีนบนเนินดินเบื้องล่าง คือช่วงเวลาดีๆ ที่เธอมีแม่และพ่อ จิวมองท้องฟ้าที่มืดมิดและสว่างเจิดจ้าในสายตาของเธอ เธอรู้ดีว่าโลซีนคงกำลังกลับบ้านที่ไม่มีวันไปถึงเหมือนกับผีครับ และจิวก็รับรู้ได้ว่า ปีกที่โบยบินของโลซีนนั้นคงจะเป็นครั้งสุดท้ายของเธอ เซเพกที่ไม่พอใจกับเหล่าอัศวินโซ่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทำเหมือนไม่เห็นเขามีค่าพอที่จะร่วมทัพไปด้วย ความสำคัญผิดของเซเพกทำให้เขาหงุดหงิดใจมาก เขาสั่งให้จิวติดตามเขากลับบ้านไปพร้อมๆกัน แต่จิวได้ปฏิเสธเซเพกที่จะกลับบ้านไปพร้อมกับเขา เซเพกที่ยังโกรธกับการปฏิเสธของกองทัพอัศวินโซ่ศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งตอนนี้จิวยังกล้าปฏิเสธคำสั่งของเขา เซเพกที่ไม่พอใจได้เดินเข้ามาหาจิวพร้อมยกไม้เท้าในมือฟาดเข้าใส่จิว จิวหลบไม้เท้าของเซเพกได้อย่างง่ายดายก่อนที่เธอจะปลีกตัวออกมา พร้อมกับบอกเซเพกให้ล่วงหน้ากลับบ้านไปก่อน เซเพกที่ทำอะไรไม่ได้ เขาทำได้เพียงตะโกนโวยวายตามหลังจิวเพียงเท่านั้น จิวได้ขอร้องให้แพ็คช่วยค้นหากัตด้วยสัมผัสที่หกที่เป็นคุณสมบัติพิเศษของเอล แพ็คได้พยายามปรามจิวเพราะกลัวว่าจิวจะได้รับอันตรายหากยังไล่ติดตามกัตต่อไป แต่จิวก็ยังเลือกที่จะวิ่งตามกัต แม้ว่าเขาจะทำให้เธอต้องเจ็บปวดก็ตาม ฟาเนเซ่ที่มุ่งมั่นที่จะจับกัตให้ได้ เธอออกคำสั่งให้อัศวินทุกคนกระจายตัวออกค้นหากัตในทุกซอกทุกมุม ถึงแม้ว่าเซอร์ปิโก้จะทัดทานฟาเนเซ่ว่านอกจากหมอกที่หนาแล้ว ไฟที่กำลังลุกโชนอยู่ในตอนนี้อาจเป็นอันตรายกับกองทัพได้ เพราะอีกไม่นานไฟเหล่านี้ก็จะลามมาถึงที่นี่ แต่ฟาเนเซ่ไม่สนคำทัดทานนั้นของเซอร์ปิโก้ พร้อมกับกำชับคำสั่งของตัวเองให้ออกตามหานักรบดำต่อไป ในหุบแห่งหนึ่ง ที่มีหมอกหนาทึบและเป็นอุโมงค์เล็กๆ กัตได้หลบซ่อนตัวที่นั่น เขาใช้ปากคาบลูกธนูที่แทงติดกับตัวเขาออก แต่ทันใดนั้น จิวก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เธอค่อยๆเดินเข้ามาหากัต พร้อมกับซักถามถึงเป้าหมายต่อไปของเขา กัตนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะบอกกับจิว ถึงสิ่งที่ผ่านมา ว่าเธอได้พบเจออะไรบ้างถ้ายังคงอยู่กับเขา แต่จิวได้โต้แย้งกัต เธอรู้ดีว่ากัตคอยปกป้องเธออยู่ โดยเธอยกตัวอย่าง ที่กัตใช้ลังไหมในการช่วยดับไฟให้เธอ เธอขอร้องกัตให้พาเธอไปด้วย ที่ไหนก็ได้ ขอแค่ห่างจากหุบเขาสายหมอกและหมู่บ้านของเธอ เธอร้องไห้และตรงเข้ามากอดกัต กัตได้บอกกับจิวให้ดูอะไรบางอย่างที่อยู่ในความมืดรอบๆตัวของเขาในเวลานี้ จิวมองฝ่าหมอกที่หนาทึบและความมืดในยามค่ำคืน ที่รอบๆตัวกัตในเวลานี้ มีเงาบางอย่าง ที่ลายล้อมตัวเขาอยู่ เธอตกใจมากกับภาพที่เห็นในเวลานี้ กัตได้บอกกับจิวว่าที่ที่กัตอยู่นั้น มันคือเขตแดนของโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์ ที่นั่นมันเต็มไปด้วยเหล่าวิญญาณที่คิดช่วงชิงความเป็นมนุษย์ของเขา ในขณะที่จิวกำลังตกตะลึงอยู่นั้น เหล่าดวงวิญญาณก็ค่อยๆลายล้อมที่ตัวของเธอ ก่อนที่พวกมัน จะค่อยๆเข้าสิงตัวของเธอ กัตตวัดดาบในมือเพื่อขับไล่วิญญาณเหล่านั้นออกไป จิวทรุดตัวลงพร้อมกับร้องไห้ เธอเสียใจในความไม่เข้มแข็งของเธอ กัตใช้ผ้าคลุมของเขาคลุมร่างของจิวไว้ ด้วยผ้าคลุมผืนนี้ มันเคยสร้างความอบอุ่นใจ และความปลอดภัย ให้กับเธออย่างประหลาด กัตได้บอกกับจิวว่า ไม่มีสวรรค์สำหรับคนที่วิ่งหนี กัตก้มมองที่หน้าจิว โดยที่จิวเงยหน้ามามองหน้ากัต กัตบอกกับจิว ว่าชีวิตคือการต่อสู้ การใช้ชีวิตคือการดิ้นรนเหมือนกับการต่อสู้ในสนามรบ กัตลุกขึ้นและเดินจากไปหลังจากที่กล่าวจบ จิวร้องไห้และขอร้องกัตอีกครั้ง กัตพูดกับจิวโดยไม่หันกลับมามองเธอ ว่าให้เธอกลับไปยังสงครามของตัวเอง ก่อนที่กัตจะหายไปในสายหมอกและความมืดโดยมีเหล่าวิญญาณที่ยังคงตามติดเขาไป เช้าวันรุ่งขึ้น จิวได้สังเกตว่าต้นไม้ที่กัดเผามันได้ไล่หมอกที่ปกคลุมหุบเขาแห่งนี้ไปจนหมดสิ้น หมอกที่ไม่เคยจางหายไปจากหุบเขาแห่งนี้ ดวงตะวันที่สาดทอแสงผ่านช่องเขาเป็นครั้งแรก ไฟที่แผดเผาหุบแห่งนี้ได้เผาความไร้เดียงสาของเธอให้เติบใหญ่ขึ้น เธอไม่มีปีกอย่างโรซีน และไม่แข็งแกร่งแบบกัตแต่เธอก็ต้องก้าวต่อไปในสนามรบของเธอ แพ็คที่จะออกเดินทางจากไปได้ถามจิวอย่างห่วงใยถึงการใช้ชีวิตหลังจากนี้ จิวได้ตอบแพ็คอย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่น ว่าเธอจะดิ้นรนในสงครามในแบบของเธอ เพื่ออย่างน้อยก็กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวของเธอเอง จิวได้ถามกับแพ็คว่าทำไมยังคงแน่วแน่ที่จะอยู่กับกัตแพ็คได้บอกกับจิวว่า ตัวเขาปล่อยให้กัตอยู่ตามลำพังคนเดียวไม่ได้เช่นกัน ก่อนที่พวกเขาจะแยกทางกันไปในทางของตัวเอง ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ BERSERK อี พี ที่ เจ็ดสิบ อี พี นี้อาจจะยาวสักหน่อยนะครับ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ โอเคครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ